กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ เช้าของ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า นะครับมื้อนี้นะครับเป็นวันเปิดทำการ งานราชการนะครับหลังจากหยุดเมื่อวานนี้ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ อามื้อนี้วันอังคารลูกหลานนะครับ ตื่นแต่เช้าหนึ่งเขาเป้าไฟ นะครับหุงหาอาหารเตรียมตัวนะครับ วันทำงานนะครับลูกหลานก็ไปโรงเรียนนะครับภาพบรรยากาศ ท้องฟ้านะครับ มีเมฆปกคลุมกันอยู่นะครับ อ่ะสำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกัน นะครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ถือว่า อ่ะแอดวิไลก็ ปล่อยตัวเลขแนวทางให้ติดตามกันไปหลายสำนักแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะมาคลิปเดียวจบนะครับสรุป นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับดอกดาวเรืองสวยๆนะครับ ที่แม่บ้านเพิ่นปลูกไว้ ถ้าไปวัดไปบูชานะครับ อ่ะครับสำหรับเช้านี้นะครับแอดวิไลก็มีตัวเลขมาฝากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็นสำนักใดนั้นเดี๋ยวรอติดตามกัน นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง มีให้เบิ่งกันตลอดนะครับ ถึงแม้แอดวิไลจะมีธุระปะปัง ช่วงเช้าก็ต้องมาพบมาเจอกันกับ เอฟ ซี ซะก่อนนะครับก่อนจะไปทำธุระปะปัง เอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ มีสำนักเนเก่าแน่ไม่แน่นะครับ ค่าเข้าปะปนกันไป นะครับตัวเลขมีที่มาแบบนี้นะครับบางเที่ยบางที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ที่เด็ดเพิ่นก็ส่งมาให้นะครับ อ่าแอดวิไลก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆจาก เอฟ ซี ใจดีต่างๆนะครับ อ่าครับเรื่องของตัวเลขแนวทางก็คือ แอดวิไลเคยบอกอยู่ตลอดย้ำอยู่ตลอดนะครับอ่าตัวเลขแนวทางส่วนใหญ่แล้ว นะครับนักคำนวณเพิ่นก็อยากให้เฮามีโชคมีลาภกันสุคน นะครับเพิ่นจึงได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ อ่าเฮาก็ มักสอบสำนักใดเฮาก็จังตามนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลได้มา จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางสายด่วนนครพนมนะครับจากผู้ใหญ่ใจดี ส่งมาให้นะครับมากันแบบด่วนๆนะครับเพราะว่าไก่วันหวยออกกันแล้วมารอติดตามกัน สายด่วนนครพนมนะครับจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบ่ สำหรับสายด่วนนครพนมนี่นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับเป็นขาประจำนะของแอดวิไลจะรู้กันดีนานๆที่ นะครับนั่นที่นะครับจะได้มาตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ งวดนี้นะครับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าเป็นแนวทางบนล่างนะครับ เอฟ ซี เป็นแนวทางบนล่าง มีสี่ชุดแค่นั้นนะครับไม่มีเลขวิ่งด้วยนะครับมีสี่ชุด อ่านี่มาเบิ่งกันเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนอ่าช่วงพูดคุยทำข่าวทำข้าวกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับใส่เวลาบ่โดนแค่สี่คู่ นะครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ <coughs> อ่ะขออภัยนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ สายด่วน นครพนม เอาขับมาเบิ่งกันนะครับสายด่วนนครพนมบรอชานะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย สี่คู่นะครับ แต่วันแนวทางเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง เริ่มจากคู่แรกนะครับ คือ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าเจ็ด เก้า แปด มีแค่นี้นะครับสี่คู่นะครับ อ่าสี่คู่แคปหน้าจอกันเลยนะครับมีสี่คู่ นี่คือสายด่วนนครพนมนะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับที่ส่ง อ่าตัวเลขแนวทางมาให้นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่า ครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้นะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอามักชอบกันติดตามกันนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับมือนี้เสาร์ของวันที่ยี่สิบเก้านะครับลงให้ นะครับเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ ลงให้วันที่ ยี่สิบเก้า กค หกแปดนะครับ นี่คือ อ่าตัวเลขแนวทางนะครับ สี่คู่ครับมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด อ่า เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดถือใจนะครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับพิจารณาได้นะครับนานๆที่นะครับพี่แอดวิไลบอกจะได้มานะครับสายด่วนนครพนม อ่ามาปีหนึ่งบ่เกินเทียหนึ่งหรือสองเทีย นะครับ หรือสามเทียประมาณนี้นะครับสำหรับสายด่วนนครพนม จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้ คิดว่าเด็ดแน่นอนนะครับอ่าเพิ่นยังส่งมาให้นะครับเพราะว่านานๆที่จะมาเทีย สี่คู่ครับถูกใจนะครับฝากแชร์ออกไป ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสายด่วนนครพนม หนึ่งสิงหาคมหกแปดเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างเบิ่งให้ดี อาครับช่วงนี้นะครับก็ถือว่ามือนี้ <coughs> แอดวิไลภาวนาขอให้ฝนหยุดตกนะครับบ่ตกนะครับเมื่อคืนนี้บ่ตก นะครับก็ถือว่าให้หยุดตกจะได้ ทำมาหากินนะครับกรีดยางนะครับ พี่น้องเข้าสวนยาง ก็ถือว่าขาดรายได้ไปช่วงนี้ ฝนตกต่อเนื่อง สองสาม วันรวดเลยนะครับก็เฮ็ดให้ อากาศเปลี่ยนแปลงคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้กินดีนะครับ และก็หลายๆปัญหาเรื่องเล่านะครับพี่น้องเฮาที่ลุ่มเล่ากันอยู่นี่ บ่ว่าสิเป็นระดับประเทศนะครับ มีการสงครามนะครับชายแดนไทยกัมพูชา อีกฝั่งหนึ่งก็ มีการบ้าการเมือง นะครับเขาลบกันอยู่กับนัดกันชุมนุมก็มีนะครับเอาเขาก็แยกแยะนะครับ เรื่องการบ้านการเมืองนะครับบ่แม่นว่าบ่เรื่องสำคัญสำคัญคือกันนะครับ อ่าเราต้องเอาใจใส่นะครับ อ่าทั้งทั้งที่เขาลบกันบึมบั่มบึมบั่มอยู่ซุ่มหนึ่งกะ เกณฑ์คนจะไปชุมนุมอ่าแอดวิไลก็ว่าเออแปลกอยู่คือกันนะครับนะแปลกอยู่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จากลากันไปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ